ในฐานะที่น้องเกตเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ฝากถึงคนรุ่นใหม่หน่อย
เราก็ต้องศึกษาในเรื่องวัวดูก่อนว่าเอ๊ะมันเข้าทางเราไหมถ้ามันเข้าทางเราเราก็ทำถ้าว่าเราเข้าทางถ้ามันไม่เข้าทางเราถ้าเราไปทำมันก็ไม่ได้มันแบบแบบไม่มีความสุขอะครับ
ครับ ครับ
แต่คนต้องรักจริงๆถึงจะเลี้ยงได้ทำได้ครับ
ต้องมีความรักในอาชีพด้วยเนาะ
ครับ
ในเมื่อไปกับตามาเนี่ย แล้วก็มีประสบการณ์กับตามาเนี่ย วัวแบบไหนที่ตาหรือน้องเกตเนี่ย ซื้อเข้ามาแล้วคิดว่ามันจะมีกำไร
ก็วัว
ครับทรงไหน
ทรงที่แบบว่า
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มาพูดคุยกับน้องณัฐพล ซึ่งมีอายุเพียง สิบห้า ปี แต่มีความชอบในการเลี้ยงวัว จะเป็นอย่างไรและมีวิธีการจัดการฟาร์มวัวอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ชื่อณัฐพลสิงห์ทองครับชื่อเล่นชื่อเกต
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้าครับ
น้องเกตเนาะ
ครับหมู่หกบ้านดอนใหญ่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่แรกตาเป็นตำรวจครับแต่ตอนนี้เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
ครับ
เราก็เลยมาเลี้ยงวัว
ครับ
ครับ มาช่วยตายายเลี้ยง
ครับ
แล้วทำไมชอบวัวล่ะครับหรือยังไงมาเลี้ยงวัวเนี่ย
มันแบบผมชอบนะครับผมชอบวัวมาตั้งนานแล้วครับ
อืม
พอมาอ้าวพอมาตากับยายเลี้ยงวัวก็มาเลี้ยงด้วยเพราะผมแบบมีความชอบส่วนตัวประมาณนั้นนะครับ
ครับ อืมเกิดจากความผูกพันระหว่างตายาย
ครับ
ก็เลี้ยงตัวนี้มาเรื่อยๆนะครับวัวที่เลี้ยงเป็นวัวพันธุ์อะไรครับ
ครับ เป็นวัวพันธุ์ brahman ครับแล้วก็ลูกกระทบครับ
วิธีการเลี้ยงในแต่ละวันของน้องเกดทำอะไรบ้าง
ผมก็จะปล่อยออกไปในลวดนะครับตอนเช้าตอนพอตอนสักสามโมงผมก็จะปล่อยออกไปเลี้ยงข้างนอก
เอ่อ ครับ
ตอนเย็นก็เข้ามากินฟางที่คอกครับ
อืมหมายถึงว่าเลี้ยงแบบน็อกลวด
ครับ
น็อกลวดก็คือกลางวันแล้วแต่เขาจะไปเลยเขาอยู่ในบริเวณนั่นแหละ
ครับอยู่ในบริเวณลวด
อืมวิธีเลี้ยงก็ไม่ได้ยากเนาะ
ครับ
พอตอนเย็นก็มากินฟาง
ครับมากินฟางที่คอก
แล้วมีอาหารนอกจากหญ้าธรรมชาติไหมครับอย่างหญ้าปลูกเองหรือว่าอาหารข้นอาหารเสริมอะไรมีให้เขาไหม
ก็มีเป็นอาหารครับอาหารข้น
อืม
ให้กินตอนเย็นสำหรับพวกแม่วัวครับ
อืมน้องเกดเลี้ยงมาเนี่ยเคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวไหมปัญหาที่เจอ
ปัญหาที่เจอก็มีวัวล้มบ้างตายบ้างครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แบบว่าตอนนั้น กระทบโรคครับ ปากเท้าเปื่อย
ครับ
ก็ทำให้แม่วัวตายไปประมาณ สามสี่ ตัวครับ
แม่วัวตายเลย
ครับ แม่วัวตาย
เป็นโรคปากเท้าเปื่อย
ครับ
ไม่ได้ฉีดวัคซีนเหรอครับหรือยังไง
วัคซีนไปขอปศุสัตว์แล้ว ปศุสัตว์เขาก็ไม่ค่อยให้ครับ เขาบอกว่าติดงานที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง เขาก็ให้ไม่ได้
คืออาการเขาเป็นยังไงครับถึงเขาตายเนี่ย
อาการเขาเป็นคือว่าเขาจะเคี้ยวเอื้องบางทีก็ไม่เคี้ยว แล้วน้ำลายนี่จะฟูปากเลยครับ แล้วก็กีบพวกร่องเล็บนี่จะแดงเลยครับ จะแดงเขาก็จะเดินไม่ได้
อืม
แล้วก็เล็บนี่จะเริ่มถอดครับ
ครับ
เล็บจะเริ่มถอด
นี่คือปากเท้าเปื่อย
ครับ
ก็มีอาการเป็นแผลตรงกีบเท้าเขานั่นแหละ
ครับ แล้วก็ที่ปากด้วยครับ
ที่ปากด้วย มันจะมาพร้อมกันเหรอครับโรคโรคพวกนี้
อาจจะเป็นที่ปากก่อน แล้วค่อยไปเป็นที่กีบ
อืม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่อาการก็จะบ่งบอกคือเขาจะไม่ค่อยเคี้ยวฟางไม่ค่อยเคี้ยวหญ้าเนาะ
ครับ เพราะปากเขาเจ็บ เขากินไม่ได้
เออแล้วก็ไม่ค่อยเดินเดินกระเพกกระเพก
ครับ ครับ
นี่คือแสดงอาการเขาจะเป็นอย่างนี้
บางทีก็ไม่เดินเลยครับ นอนอยู่กับที่ให้กินอะไรก็ไม่กิน
แล้วน้องเกดรักษายังไงทีเนี้ย
ผมก็ใช้เปลือกประดู่ครับ ต้มแล้วก็ใส่เกลือเยอะๆครับ เค็มๆแล้วก็ราด
เปลือกประดู่ไม้ประดู่อะนะ
ครับ ต้มให้น้ำแดงๆเลยครับใส่เกลือแล้วก็เอามาราด
ครับ
ราด ก็หายหายครับหาย
หายไหม หายเนาะ
ครับ แต่ที่เป็นหนักๆเลยก็ไม่หายครับ ตาย
อืมถามพี่ถามหน่อยน้องเกดอายุสิบห้าเนี่ยทำไมมีความสนใจที่จะมาเลี้ยงวัวทำไมไม่สนใจอาชีพอื่นหรือว่าไปทำอย่างอื่น
ผมยังไงล่ะ ผมชอบวัวครับ อยากอยู่กับวัวด้วยความรักความผูกพันนะครับ อาชีพอื่นผมก็ไม่ ไม่ค่อยชอบครับ อยู่กับวัวแล้ว
เอาอาชีพวัวมันดียังไง
<chuckles> มันดีตรงที่แบบว่า
ในความคิดของน้องเกดเนาะ
ผมอยู่กับเขาแล้วผมรักเขาผูกพันเขาครับ ได้ไปเที่ยวตลาดนัดซื้อขายวัว ผมก็ชอบครับ
อืม
ชอบ
มีเป็นพ่อค้าด้วย
ครับ
ตาพาพาไปซื้อขายวัวด้วย
ครับ
ในเมื่อไปกับตามาเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์กับตามาเนี่ยวัวแบบไหนที่ตาหรือน้องเกดเนี่ยซื้อเข้ามาแล้วคิดว่ามันจะมีกำไร
ก็วัวที่
ปรับทรงไหน
ทรงที่แบบว่า บางคนเขาก็ชอบวัวอ้วน บางคนเขาก็ชอบวัวโครงครับเข้าขุนผมก็ต้องดูตามที่
อ่า
ผมก็ถามก่อนว่าอยากได้วัวอะไร ผมก็ไปหา ผมไปหาปุ๊บ ผมก็ไปซื้อ
อืม
แล้วผมก็เอามาให้เขาดู พอเขาดูเขาชอบ มันก็นั่นแหละครับ มีกำไรบ้างแต่ก็ไม่มาก
อืมแสดงว่าต้องมีลูกค้าก่อน
ครับ
ลูกค้าบอกว่าหาวัวแบบนี้ให้หน่อย
ครับ
ทรงนี้ให้หน่อย
ครับ
เราถึงเสาะแสวงหาตามตลาดบ้างตามคอกนั้นคอกนี้บ้างเพื่อมาให้ลูกค้าใช่ไหม
ครับ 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 บาง บางทีก็มีครับ บางทีก็แบบคนนู้นจะขายผมก็ไปดู
ก็มี
พอถูกใจก็ซื้อ แล้วก็โทรให้คนนู้นมาดู คนนี้มาดู
ครับ
ครับ
อืม
เขาก็มาซื้อไปก็มีเยอะครับ
แล้ว ที่นี่เขาเรียกพ่อค้าเนาะ
ครับ
พ่อค้าซื้อมาส่วนใหญ่เอาไปขายที่ไหน
บางทีก็เอาไปขายตลาดนัดครับ เอาขึ้นรถไปขายที่ตลาดนัด แล้วก็บางทีก็ขายที่บ้านนะครับ
อืม
มาดูที่บ้าน
อืมส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
ครับ
แล้วมีแบบซื้อมาแล้วติดมือไหม
โอ้ มีครับมี
อ้าวมันเป็นยังไงติดมือเพราะว่าอะไร
ติดมือแบบเราซื้อแพงไปแล้วขายไม่ได้ครับขายไปแล้วก็ขาดทุน
ครับ
ก็ต้องเลี้ยงต่อไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะมีกำไรครับ
อืมวิธีการจัดการคือถ้าขายวัดตัวนั้นไปขาดทุนแน่นอน
ครับ ขาดทุนแน่นอน
ก็จะใช้วิธีเลี้ยงเพื่อเอาลูกเขาล่ะครับเลยไง
เลี้ยงให้มันโต ให้โตขึ้น อ้วนขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรครับ
ครับ อืมซื้อมาในช่วงที่ราคาแพง
ครับ ซื้อมาช่วงราคา
นี่คือติดมือใช่ไหม
ครับ นี่คือติดมือ
อ่ะแล้ววิธีการจัดการจัดการหมายถึงว่าในคอกในฟาร์มนี้เนี่ยของน้องเกตเนี่ยเวลาซื้อมาเนี่ยไอ้มองวัวยังไงเวลาจะซื้อมาเนี่ย
มองวัวที่แบบว่า เราก็มองที่แบบลักษณะดีไม่มีตำหนิ
ครับ
ถ้า ถ้าวัวมีตำหนินี่ผมจะไม่ซื้อเลยครับ
ยังไงตำหนิอะไรบ้างที่พ่อค้าเล่นกัน
ก็พวกขาถกขาถอน ซี่โครงด้วนครับ หางด้วนผมก็ไม่เอา <chuckles>
หลักๆคือซี่โครงด้วน
ครับ
หางด้วนหางขาด
ครับ
ขาถกขาถอนเนี่ยจะไม่ซื้อเลย
จะไม่ซื้อเลยครับ
อืม
ซื้อก็แค่ว่าได้เนื้อครับ ซื้อมาแล้วก็ขาย
ตีราคาเนื้อ
ครับ ตีราคาเนื้อแล้วก็ขายเนื้อเลย
อืมแต่ถ้าซื้อไปก็ขาดทุนเนาะ
ครับ ซื้อไปก็ขาดทุน เขาก็จะติงัวตัวนี้มีตำหนิ แต่ถ้าซื้อมาแล้วไปตายเนื้อเลย อย่างนั้นเขาก็ไม่เป็นไรครับ
ราคาเป็นไงช่วงนี้ไปที่ตลาด
ตอนนี้ราคาถูกครับขนาดพ่อค้า
ครับ
ผมจะขายวัวนี่พ่อค้ายังบอกว่าไม่รู้จะซื้อยังไงเลย ไม่กล้าต่อเกรงใจอย่างนั้นนะครับ
ถูกจัด
ถูกจัด
ราคาที่ปัจจุบันเนี่ยราคาที่ตลาดก็ถูกเนาะ
ครับ
เป็นเพราะอะไรคิดว่าสำหรับพ่อค้าเอง
เป็นเพราะอะไร แบบพวกเวียดนามมันไม่เข้า กับมันก็วัวก็ราคาถูก น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อืมปกติเวียดนามเขาเข้ามาซื้อเหรอครับ
ครับ เข้ามาซื้อแล้ววัวนี้ก็จะครึกครื้นครับ ตลาดนัดจะครึกครื้น ขายได้ราคาดีครับ
อืม
ตอนนี้พอพวกเวียดนามไม่เข้าก็มีแค่พ่อค้าซื้อกันเอง มันก็น่าจะถูก
ครับ
น่าจะเป็น
แล้วฝั่งฝั่งโซนวัวขุนอย่างแถวสุพรรณแถวราชบุรีอย่างเงี้ยเพชรบุรีเขามาซื้อไหมช่วงเนี้ย
เขาก็มาซื้อตามตลาดนัดครับมาซื้อไปแล้วก็ขึ้นเอาไปขุน
ครับ
แล้วครับ พอขุนเสร็จเขาก็น่าจะขายครับ
อืม แต่ก็มีมาปกติเนาะ
ครับ
โซนตลาดในเมืองไทยแต่ที่แน่ๆคือเวียดนามเขาไม่เข้าตอนนี้ยังไม่เห็นเหรอครับหรือไง
ครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่ สองสาม คนนะครับที่แบบเข้ามาดู แต่ก็จะมีแบบพวกตลาดนัดนี่
อืม
พวกสุพรรณเขาก็จะซื้อไป ซื้อไป ซื้อไป ขึ้น หก ล้อ สิบ ล้อไปเลยครับ
คือฝั่งวัวขุนเนี่ยเขาซื้ออยู่แล้วฝั่งบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่ทำให้ราคาไม่กระเตื้องเนื่องจากว่าฝั่งเวียดนามฝั่งจีนเขาไม่เข้ามา
ครับ ราคามันก็เลยไม่กระเตื้อง
ก็จะมีเฉพาะฝั่งไทยนี่แหละที่มีวัวขุนปกติอยู่
ครับ
อืมเอาพี่ถามน้องเกตหน่อย
ครับ
คิดว่า วัวนี่ให้อะไรกับเรา
ว่าวัวนี่ให้คุณกับเราครับ
ครับให้อะไรบ้าง
เราเลี้ยงเขาเราได้ขายเขาเราก็มีตังค์ใช้ครับถ้าเราไม่เลี้ยงวัวเราไปทำอย่างอื่นก็ตังค์สู้วัวไม่ได้ครับ
อืม อืม
วัวนี่คือแบบ เราซื้อสองหมื่นแล้วขายสามหมื่นแล้วก็มีเงินเก็บแล้วหมื่นหนึ่งใช้ด้วยครับ
อืม สิ่งที่มีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็มาจากวัวนี่แหละ
ครับก็จับวัวบ้างขายขี้วัวบ้างครับ
อ๋อขี้วัวก็ได้ขายอีก
ครับขายครับ
ที่นี่ขายยังไง
ขายกระสอบละสามสิบบาท
สามสิบบาท
ครับซื้อสิบลูกแถมหนึ่งลูก <chuckles>
อ๋อก็เอาไปใส่ไร่ใส่สวนเนาะ
ครับ มันก็ออกไม่ทันหรอกครับขี้วัวเนี่ยเขาก็สั่งแล้วห้าสิบลูกหกสิบลูกแล้วก็
มีคนมาสั่งแล้ว
ครับมีคนมาสั่งเรื่อยๆครับครับ
สั่งจองเลย โอ้แสดงว่าแถวนี้เขาทำเกษตรกันเยอะเนาะ
คนสั่งจองเรื่อยๆครับ
เขาจะลดพวกใช้ ปุ๋ยเคมีใช้เป็นขี้วัวขี้ควายเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเพื่อลดต้นทุน
ครับ
ในฐานะที่น้องเกตเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ฝากถึงคนรุ่นใหม่หน่อย คนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำอาชีพเกษตรหรือมาเลี้ยงวัวเนี่ย
ครับ
ควรจะต้อง ทำตัวยังไงดีหรือว่าต้อง
ควร
มีแนวคิดยังไงดี
เราก็ต้องศึกษาในเรื่องวัวดูก่อนว่าเอ๊ะมันเข้าทางเราไหมถ้ามันเข้าทางเราเราก็ทำถ้าว่าเราเข้าทางถ้ามันไม่เข้าทางเราถ้าเราไปทำมันก็ไม่ได้มันแบบแบบไม่มีความสุขอะครับ
ครับ ครับ
แต่คนต้องรักจริงๆถึงจะเลี้ยงได้ทำได้ครับ
ต้องมีความรักในอาชีพด้วยเนาะ
ครับ
อาชีพเลี้ยงวัวนี่ลำบากไหม
ลำบากไหมผมก็ว่า มันก็ลำบากเฉพาะตอนที่แบบหน้าน้ำครับไม่มีหญ้าให้มันกินเราต้องไปหาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า
อืม ครับ
แต่ถ้าหน้าแบบหน้าแล้งนี่เราก็ปล่อยไปได้เรื่อยๆ ไปถึงเวลาวัวกินหญ้าปุ๊บเราก็ผูกเปนอนก็ไม่มีอะไรลำบาก
อืม ไม่มีอะไรเนาะ
ครับนอกจากหน้าน้ำหน้าฝนนะครับ
มันอยู่ที่การจัดการของแต่ละบุคคลเนาะ
ครับ อยู่ที่การจัดการของแต่ละบุคคล
ก็คิดว่าจะยึดอาชีพเลี้ยงวัวนี่แหละไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นอกจากตาเป็นคน ริเริ่มแล้วนี่เราเนี่ยหลานนี่แหละก็สานต่อเนาะอาชีพนี้
ครับ
นะครับมีเทคนิคอะไรบอก เพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังจะเลี้ยงวัวไหมครับว่าควรจะดูแลจัดการวัวยังไงดีให้สบายสบาย
ก็ เราก็ต้องทำเป็นระบบครับตอนเช้านี่เราก็ล็อกลวดไว้ ก็ให้ฟางกินบ้างเล็กน้อย แล้วก็ปล่อยให้เขาได้เดินตามลวดครับพอถึงเวลาสามโมงเย็นสี่โมงเย็นเราก็ปล่อยไปมันก็จะไม่เที่ยวแล้วครับวัวมันหิว
อืม
พอมันหิวปุ๊บมันก็กินเราก็นั่งดู แล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างครับ
ครับ
แต่ถ้าวันไหนมันเดินในลวดกินหญ้าอิ่มแล้วเราปล่อยเนี่ยเขาก็จะเที่ยวนะครับ เราก็จะเหนื่อยหน่อยเป็นบางวัน
อ๋อ
ครับ
ก็ต้องสสนใจเขานิดนึงนะครับ
ครับ
เรื่องการอาหารการกินเขา แล้วเป้าหมายที่คอกนี้ฟาร์มนี้ตั้งใจไว้ยังไงน้องเคส
ไม่ได้ตั้งเป้าหมายครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อยากจะมีเพิ่มมากกว่านี้ไหม
ก็อยากจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับ แต่ก็แบบลองขายในฝูงก่อนแล้วเราก็ไปซื้อเข้ามาใหม่
อืม
ใช่ครับ
จะพัฒนาวัวไปในทิศทางไหนทีนี้
ก็จะพัฒนาให้มันสายพันธุ์ดีขึ้นครับ เลี้ยงที่แบบว่าวัวสวยๆ อย่างผมนี่ผมก็มีคัดไว้ประมาณตัวสองตัวนะครับ
อืม
ที่แบบสวยๆ
ครับ
ที่ให้ลูกดีๆนะครับ
อ๋อ ที่คัดไว้
ครับ บางแม่นี่สวยจริงครับ แต่ให้ลูกไม่ไม่ดีเลย
เป็นยังไง
ที่แบบว่าแม่หัวโล้นๆสวยๆออกลูกมาไม่มีนมให้ลูกกิน ไม่สนใจลูกเตะลูกครับ
อ๋อ
มันก็มีครับ
มันก็มี
ครับ
เอาแล้วเทคนิคในการที่จะเลี้ยงวัวให้แบบมีพืชผลก่อพืชก่อพันธุ์ต่อไปเนี่ย ควรจะเลือกแม่พันธุ์แบบไหนดี
แม่พันธุ์ที่แบบเราดูแล้วเราไปซื้อแล้ว ถ้าแบบเคยมีเป็นแม่วัวแล้วนะครับ เราก็ดูแล้วก็ถามเขาว่าลูกมันดีไหม ลูกมันเป็นยังไง นมมันดีไหม แค่นมมันดี ลูกมันดีเราก็นั่นแหละครับ ก็ซื้อ
ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อแล้วเจ้าของวัวเขาโกหกเราล่ะ
เขาโกหกเราเราก็
เราจะดูยังไงทีนี้
เราก็ขายเลยครับ ซื้อมาเราก็ขายเลย
อืม
ครับ
ถ้ามาเลี้ยงแล้วไม่ดีเราก็ขายต่อ
ใช่ครับ เลี้ยงแล้วไม่ดีก็ขายเลยครับ
อืม อาจจะขาดทุนก็ว่าไปเนาะตามราคาที่เราซื้อมานั่นแหละนะครับ
ครับ ครับบางทีก็อาจจะแบบยอมขาดทุนนิดหน่อยก็มีครับ มี
อืม ในคอกในฟาร์มนี่ก็มีแบ่งด้วย
ครับ มีแบ่งด้วย
อ่ะพาไปดูตัวไหนจะแบ่งปะ
ครับ
เชิญเลย หัวนี่เป็นพ่อวัวใช่ไหมน้องเกต
ครับ นี่เป็นพ่อวัวครับ แม่ขาวนี่เขาก็ให้ลูกแดงนะครับ เนี่ย เห็นลูกเนี่ยลูกเขาทั้งหมดเลย
อ๋อตอนนี้เลือดสูงเนาะ
ครับ เลือดร้อยครับ
เลือดร้อยเหรอ
ครับ เลือดร้อยเลย
เลือดร้อยมาจากฟาร์มไหนเนี่ย
มาจากฟาร์มหมอตองหนองบัวครับ
อืมซื้อมาแต่เด็กๆเลยหรือยังไงครับ
ครับซื้อมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ทีแรกมันอ้วนครับ ตอนนี้มันยุบไปเยอะ
อ๋อนี่เขาตามตามติดตามติดแม่น่าจะ
น่าจะเป็นสัตว์หรือเปล่า
น่าจะเป็นสัตว์เนาะ
ครับ
อ่านี่นี่นี่นะครับก็มีเทาหลายตัวเนาะที่นี่
ครับ ส่วนมากจะชอบวัวขาวครับ ที่นี่ชอบวัวขาว
อ๋อ ชอบส่วนตัว
ครับ
นี่นะครับเป็นเลือดร้อยอ่ะให้ดู ตัวนี้เลือดร้อยไหมแม่นี้
แม่นี้ก็ไม่ไม่ใช่เลือดร้อยครับ
แต่โครงสร้างเขาใหญ่เนาะ
ครับโครงสร้างเขาใหญ่
โครงสร้างเขาดีนะครับ ตัวหนึ่งอย่างตัวนี้นมกี่เต้า
นมสี่เต้าครับ แต่
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นที่เรียกยน
อ๋อตัวนั้นนมหกเต้าครับ
เอ้า พี่ถามหน่อยทำไมตัวนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน
ครับ
ทำไมถึงซื้อแม่นมหกเต้ามาเลี้ยงเอ้านี่
ทีแรกผมไม่เห็นครับว่านมหกเต้า
อ๋อ
เขาขายสองตัวครับ มีแดงหางสีขาวหางด้วนตัวหนึ่ง ผมก็ขายไปแล้ว ตัวนี้ผมเห็นลักษณะมันดี
อ่า
มันน่าจะท้องมาครับ แล้วหางมันใหญ่ผมชอบหางมัน
อ่าครับ
อ่ะแล้วผมมาสังเกตดูอีกทีอ้าวมันมีนมหกเต้า
อ่าเนี่ยเนี่ยผมจะพาดูนะครับ
<laughs>
นี่จะเป็นวัวไทยกลางนะครับนี่นมหกเต้าแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม ใกล้ๆเลย หนึ่งสองสามสี่มันมีห้าเต้าแหละครับจะมีติ่งอีก
มันมีติ่งอีกเต้าหนึ่ง
ตัวเต้าที่หนึ่งนะครับ อ่าก็ถือเป็นนมห้าหกเต้าแล้วกันนะครับ
ไอ้
นี่ ที่แรกไม่เห็น
ทีแรกไม่เห็นครับ
ครับ
ทีแรกไม่เห็น อ้าวพอมาดู อ้าวสังเกต อ้าวมันมีนมเยอะขึ้นมา
อ่าแล้วมีปัญหาอุปสรรคไหมในการเลี้ยงลูก
ไม่มีครับไม่มีเลย เลี้ยงลูกดี ออกลูกมากินนมเองครับ ผมไม่เคยจับให้กินเลย
อืม
พอออกมาเลี้ยงลูก ลูกแข็งก็กินนมได้
ครับ
กินนมได้
เลี้ยงลูกดี
เลี้ยงลูกดีครับ ห่วงลูก
อืมก็แสดงว่าไม่มีปัญหาเรื่องการให้น้ำนมลูกเลยเนาะ
แต่ไม่ขวิดคนไม่ทำคน ครับ นี่ครับ นี่ก็แม่เล็กๆ แต่ลูกเขาก็เนี่ยแหละครับ ลูกเขาเราเหยียบกันหางด้วนนิดนึง
อืม
หัวโล้นธรรมชาติ แม่เขาก็จะออกลูกแล้วนะครับ วันสองวันเนี่ยแหละครับ ออกแน่
ครับครับ
นี่ครับ
ก็จะมีเปิดแบ่งเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ เป็นวัว
เป็นเป็นวัวบราห์มันครับ
วัว ท้องที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
น่าจะท้องที่สามนะครับ
อายุกี่ปี ท้องที่สาม
ครับ
ความสูงนี่
ท้อง
ร้อยสามห้าถึงไหม
น่าจะได้นะครับ
เนาะสามห้าบวกก่อนแล้วกัน
ประมาณ ครับ
นะครับ ร้อยสามห้าบวกก่อนแล้วครับ
ลูกเขาตัวนี้ครับ ลูกเขาตัวผู้ตัวแดง
อ๋อขายคู่เป็นโคมเลย
ครับ แม่ลูกครับ
ตัวนี้ลูกเขาพ่อไหนครับตัวนี้
ลูกนี้ก็เป็นพ่อคุมฝูงครับ อันนี้ก็เอามาอีกทีหนึ่ง
อืมเป็นลูกติดมา
ครับลูกติดมา
ไม่มีใบเนาะ
ไม่มีใบครับ
นี่ลูกเขานะครับลูกเขาเดินตาม แม่นี้ก็จะประมาณท้องที่สามแล้วเนาะ
ครับ ท้องที่สาม
มาดูทรงแม่เขานะครับตัวนี้ก็เปิดแบ่งเหมือนกัน นะครับ มีปัญหาอะไรไหมตัวนี้ขาถกขาถอนมีไหม
ไม่มีครับ ไม่มีรับประกันตำหนิ
รับประกันเนาะ
ครับ รับประกัน
รับประกันไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นถ้วน
ครับมาราคามาคุยกันได้ครับ
อ๋อมีรถส่งด้วยเนาะ
ครับมีรถส่ง
ที่นี่ครับจะมีรถส่งด้วยนะครับ อ่าใครที่สนใจแม่นี้นะครับโคมนี้ ลูกเป็นลูกตัวผู้นะครับ
ลูกตัวผู้
ตัวแดงๆเลยนะครับส่วนลูกไม่มีใบครับเป็นพ่อคุมฝูงนะครับ
ครับ
คู่นี้ น้องเกตบอกว่าเปิดในราคา สามหมื่น บาทนะครับมาดูเครื่องเขาหางไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีครับ
อ่า จิ๋มก็อมแดงนิดนึงนะครับ ใครเอาไปเลี้ยงราคาน่าเลี้ยงนะครับช่วงนี้
ครับ
อ่ะแล้วมีตัวไหนครับ
แล้วก็แม่ลูกชาโลเล่นี่ครับ
อ่าสายชาโลเล่นะครับ
ครับ
พ่อเขาก็เป็นชาโลเล่เหรอครับ
พ่อเขาเป็นไอ้ขาวเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อนั่นพ่อเขานะครับเดี๋ยวผมจะ
พ่อตัวนี้เลย ครับ
แผนภาพให้ดู นั่น พ่อเขาเป็นเลือดร้อย
ครับพ่อเขาเป็นเลือดร้อย
นะครับ แต่แม่เขาเป็นชาโลเล่เนาะ
ครับ
นี่นะครับได้แม่มาเยอะ นะครับ
ได้แม่มาเยอะ
ตัวนี้เป็นเพศผู้เนาะ
ครับเป็นเพศผู้ครับ
ชาโลเล่แม่นี้โคมนี้นะครับใครที่ มองหาวัวชาโลเล่พันธุ์ชาโลเล่เลือดผสมนะครับ นำไปเลี้ยง เดี๋ยวจะพาดูแม่แม่นี้ท้องที่เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
เป็น แม่ตัวนี้มีลูกแรกครับ
แม่ลูกแรก
ตัวนี้เป็นลูกตัวแรก
ครับ แม่ลูกแรกนะครับ
ครับ
พ่อเลือดร้อยคุมฝูงอยู่นี่แหละนะครับ อ่าเป็นเพศผู้เหมือนกันลูกเนาะ
เป็นเพศผู้เหมือนกันครับ
ตัวนี้น้องเกดเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นเหมือนกันครับ
สามหมื่นเหมือนกัน มีอีกไหมที่จะเปิดแบ่ง
ไม่มีครับมีแค่สองแม่นี่ครับ
สองโคมเนาะ
ครับ
สองโคมนี่แหละนะครับลูกตัวผู้ทั้งสองโคมเลย เปิดแบ่ง คู่ละสามหมื่นบาทนะครับใครสนใจแบบไหนนะครับก็สามารถติดต่อน้องเกดมาได้เลย อ่ะฝากที่อยู่นะครับน้องเกดเผื่อมีคนสนใจอยากจะนำไปเลี้ยง
ครับ
มาซื้อต่อติดต่อทางไหนครับ
ก็ติดต่อทาง Facebook เลยครับ
ครับ
Facebook ชื่อณัฐพลฟาร์มครับ
ครับผม
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ หนึ่ง สาม สอง เจ็ด แปด หก ครับ
ครับผมส่วนใครไปไม่ถูกนะครับมาไม่ถูกก็สามารถ เดี๋ยวผมจะแปะ Google Map ไว้ใต้วิดีโอนี้ให้นะครับใครที่สนใจมาที่ ฟาร์มน้องเกตก็สามารถมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเกตมากๆที่มาแชร์ข้อมูลในการเลี้ยงวัวนะครับ
ครับครับ ครับ
เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น
<laughs>
ที่อยากจะมาเลี้ยงวัวนะครับก็ มาติดต่อสอบถามน้องเกตได้เลยนะครับเพราะว่า มือใหม่ทุกวันนี้นะครับก็มีอายุน้อยๆทั้งนั้นเลยที่เข้ามาเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ
เผื่อจะเป็นข้อมูลและเป็นแนวทางให้กับคนรุ่นใหม่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเกตมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ